สวัสดีค่ะผู้จัดการ
ทำไมยังเรียกเขาว่าผู้จัดการอยู่อีกล่ะ
เออขอโทษค่ะ
ผมเคยบอกแล้วไง คุณไม่มีทางชนะผมได้หรอก
ถ้าไม่ใช่เพราะว่าอาของนายอ่ะนายก็ไม่มีทางได้ตำแหน่งนี้มาง่ายๆหรอก
แล้วแต่เธอจะคิด แต่ตอนเนี้ยฉันเป็นผู้จัดการที่นี่ สั่งอะไรเธอก็ต้องทำ ถ้าเธอรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมอ่ะ เธอก็ลาออกไปดิ ก็ทำได้แค่เนี้ยแหละ
เดี๋ยวหนูช่วยเองค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะหนู
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูพาไปเช็คอินที่ล็อบบี้นะคะ นี่ค่ะ เช็คอินได้ที่นี่เลยค่ะ
น้องคะสวัสดีค่ะ
พนักงานหน้า front คะมีแขกจะเข้าพักค่ะ
แขกที่ไหนอะดูสภาพป้าเขาดิคงไม่มีปัญญาพักที่นี่หรอก หนูจะแนะนำป้าให้นะคะซอยข้างๆเนี่ยมีโฮสเทลราคาถูกๆเยอะเลย
แต่คุณยังไม่ได้บอกราคาฉันเลยนะคะ คุณจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าฉันไม่มีปัญญามาพักที่นี่อะ
ที่นี่คืนละ5,000ค่ะ จะเช็คอินเลยไหมคะ
คืออย่างนี้นะคะคุณผู้หญิงพอดีทางโรงแรมเรา facility ค่อนข้างเยอะมีทั้งฟิตเนสซาวน่าแล้วในห้องก็ยังมีมินิบาร์ทานได้ไม่อั้นราคาเลยค่อนข้างจะสูงหน่อยอะค่ะ
งั้นฉันขอไปดูห้องก่อนแล้วค่อยตัดสินใจได้ไหมคะ
ได้สิคะยินดีค่ะ มิ้น
ไม่ได้ถ้าคิดอะไรของเธออยู่เนี่ยป่านนี้ตังค์เขาก็ยังไม่จ่ายเลย ป้าไปเถอะค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาพวกหนู
มิ้นพูดอะไรอะทุกคนที่เข้ามาในโรงแรมเราคือแขกเราหมดเลยนะ
นี่ yeeyee ถ้ายังคิดว่าตัวเองเป็นผู้จัดการอยู่เหรอถึงได้กล้ามาสั่งคนอื่นนะ
งั้นเดี๋ยวหยีพาคุณผู้หญิงคนนี้ไปดูห้องเอง ไปเถอะค่ะเดี๋ยวหนูพาไปดูห้องเอง
อยู่เดี๋ยวนี้ yeeyee ถ้าควรไปทำหน้าที่แม่บ้านของตัวเองให้ดีกว่านี้ดีกว่านะ
ก็เธอไม่ทำหน้าที่ของเธอฉันก็เลยต้องทำแทนไง
ผู้จัดการคะ ฉันมีเรื่องด่วน
ขอบคุณหนูมากเลยนะจ๊ะ
การบริการลูกค้าเป็นหน้าที่ของหนูอยู่แล้วค่ะ
เมื่อกี้ฉันได้ยินว่าเหมือนหนูเคยเป็นผู้จัดการเหรอ ทำไมตอนนี้ถึงกลายมาเป็นแม่บ้านล่ะ
อาจจะเป็นเพราะความคิดหนูไม่ตรงกับผู้บริหารมั้งคะ
งั้นเล่าความคิดของหนูให้ฉันฟังเล่นๆหน่อยได้ไหม
หนูคิดว่าในธุรกิจโรงแรม Facility ไม่ใช่ปัจจัยหลักในการแข่งขันของธุรกิจโรงแรมค่ะ แต่การให้บริการด้วยใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดทำให้เราเหนือกว่าโรงแรมอื่น เพราะฉะนั้นทุกคนที่ก้าวเข้ามาในโรงแรมเราก็ถือเป็นแขกสำคัญของโรงแรมเรา แบบนี้ลูกค้าก็คงจะติดใจแล้วล่ะค่ะ
แต่ว่าฝ่ายบริหารไม่ถูกใจความคิดของหนูนี่ถึงต้องลดตำแหน่งให้หนูอะเป็นแม่บ้านอีก แล้วหนูพาฉันมาชมห้องแบบเนี้ยหนูไม่กลัวโดนว่าเหรอ
หนูทำงานที่นี่มาตั้งแต่เรียนจบรวมแล้วก็4 ปีกว่าหนูรักที่นี่มากค่ะหนูไม่กลัวโดนว่าหรอก แค่อยากทำทุกอย่างให้โรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่ดีที่สุด ต่อให้หนูต้องรับหน้าที่เป็นแม่บ้านหนูก็จะไม่ทิ้งที่นี่แน่นอนค่ะ
ไล่พวกเขาไปซะ
รับทราบครับ
นี่โต๊ด
ขอโทษทีนะเรียกผมว่าผู้จัดการ
ผู้จัดการคะที่คุณทำหมายความว่ายังไง
คำถามเนี่ยฉันต้องถามเธอมากกว่าเอาคนที่น่าสงสัยแบบเนี้ยเข้ามาในโรงแรมได้ไง
ฉันแค่พาลูกค้าท่านนี้มาชม facility ของโรงแรมเรา
แล้วเขาจ่ายตังค์เช็คอินแล้วเหรอ
ยังค่ะแต่ว่า
เอ้าแล้วเขาจะเป็นลูกค้าได้ไงแล้วยังพาเขามาชมห้องก่อนอีกคิดว่าโรงแรมเราเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือไงที่จะพาคนอื่นมาเดินเล่นแบบนี้ก็ได้ เอาตัวป้าคนนี้ออกไปได้แล้ว
เดี๋ยวก่อน ผู้จัดการนะคะตามกฎของโรงแรมแล้วอ่ะการพาแขกชม facility ชมห้องก่อนอ่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ
เธอไม่ต้องมาสั่งสอนฉันเธอเป็นแค่แม่บ้านไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉัน
เออคุณผู้จัดการคะปกติเวลาจะซื้อของยังต้องถามราคาก่อนเลย ทำไมที่นี่บริการลูกค้าแบบนี้ ฉันจะร้องเรียนคุณ
ตังค์ยังไม่จ่ายสักบาทเลยคุณจะมาร้องเรียนอะไรผม นี่ผมจะบอกอะไรให้นะ คุณอาผมอ่ะเป็นผู้บริหารที่นี่ร้องเรียนไปอ่ะก็มีผลอะไรกับผมหรอก เอางี้แล้วกันจะพักหรือไม่พัก ถ้าจะพักอ่ะก็ไปจ่ายเงินที่ฟอนต์ ถ้าไม่พักก็ออกไปซะอย่ามาเกะกะโรงแรมผม
ให้บริการแบบนี้ไม่มีใครอยากมาพักหรอก
เดี๋ยวก่อน
จะอะไรกับฉันอีก
ค้นตัวมันก่อนออกไปด้วย
ได้ครับผู้จัดการ
นี่ผู้จัดการต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ยายป้าเนี่ยเดินไปเดินมาอยู่ในโรงแรมตั้งนานใครจะรู้มันขโมยอะไรไปบ้าง
หยีก็อยู่กับผู้หญิงคนนี้ตลอดอ่ะเราก็แค่เดินชมห้องเฉยๆจะขโมยอะไรไปได้
หรอ งั้นก็ค้นตัวยายนี่ด้วย
นี่จะทำเกินไปแล้วนะ
yeeyee ทำไมเธอต้องปกป้องคนแปลกหน้าขนาดเนี้ยหรือว่าพวกเธอจะเป็นพวกเดียวกัน ค้นตัวมัน
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
คุณอาครับคุณอามาทำอะไรที่นี่ครับ
ก็ท่านประธานกำลังจะมาตรวจเช็คโรงแรมสาขานี้ นี่แกทำอะไรกันเนี่ย
ก็อย่าหยีดิครับมันชอบขวางผมผมก็เลยจัดการป้าเนี่ย
ปล่อยมันไปเถอะ ให้ทุกคนเตรียมตัวต้อนรับท่านประธานให้เรียบร้อยแล้วกัน
ได้ครับ แล้วท่านประธานจะเข้ามากี่โมงล่ะครับ
เบน
ท่านประธาน
ฮะยายป้าเนี่ยนะประธาน
เป็นไปได้ไงวะเนี่ย
ท่านประธานมาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
งานเข้าแล้วกู
เบน นี่คุณมีเวลามาตรวจสาขานี้ด้วยเหรอ เห็นรายงานต่างๆคุณยังไม่ได้ส่งให้ฉันเลยนะ
ผมกลัวผู้จัดการใหม่ที่นี่ยังไม่ค่อยรู้งาน ผมก็เลยต้องเข้ามาเช็คหน่อยครับ กลัวจะทำให้ท่านประธานไม่พอใจ
ใช่ ฉันไม่พอใจผู้จัดการคนนี้มากๆเลย คุณว่ามาเลยว่าคุณจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไง
เรื่องวันนี้เหรอครับ มันน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะครับ
เข้าใจผิดงั้นเหรอ ฉันแค่ขอเข้าชมโรงแรมนี้นิดๆหน่อยๆ ผู้จัดการคนนี้ไล่ฉันออกไปอย่างกับหมูกับหมา
คุณครับถ้าผมรู้ว่าท่านน่ะเป็นท่านประธานน่ะผมไม่มีทางทำแบบนั้นแน่นอนครับ
แล้วถ้าฉันเป็นลูกค้าธรรมดา เธอก็จะทำแบบนี้เหรอ ข้อปฏิบัติข้อที่หนึ่งของเรา ก็คือการปฏิบัติต่อลูกค้าอย่างพึงพอใจ รักษาชื่อเสียงของโรงแรมเรา คุณเป็นถึงผู้จัดการ ไม่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพนักงาน และยังจะมาปฏิบัติตัวแบบนี้กับลูกค้าอีก นี่แหละนะ เด็กเส้น แล้วเมื่อกี้ผู้จัดการคนนี้ยังบอกว่าอาเขาเป็นผู้บริหาร คุณรู้จักไหม
ไม่ครับ ไม่รู้จัก
ฮะ ไม่เอาเนี่ย
ไม่รู้จักงั้นเหรอ แล้วเรื่องแบบเนี้ยจะจัดการต่อยังไงดี
ไล่ผู้จัดการคนนี้ออกครับ และประกาศให้พนักงานทุกคนทราบ เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างครับ
ผู้จัดการครับผู้จัดการครับ
คุณอาครับแต่ผมเป็นหลานคุณอานะ
ไป ผมไม่รู้จักคุณ
พอได้แล้วเบน งั้นเรื่องเนี้ยคุณจัดการด้วยละกัน
ครับ เดี๋ยวผมจะรีบจัดการให้
yeeyee ตามฉันมา
ค่ะท่านประธาน
เลขามานี่สิ
ค่ะท่านประธาน
จากวันนี้เป็นต้นไป yeeyee เป็นผู้จัดการของโรงแรมนี้ มีใครไม่เห็นด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่มีครับ
ถ้าไม่มีปัญหาอะไร งั้นก็เลิกประชุมแค่นี้ค่ะ
ท่านประธานคะขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะที่ให้โอกาสหยีงั้นหยีขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ท่านคะ
สร้อยของเขาเหมือนสร้อยของลูกสาวฉันเลยอ่ะ
หรือว่าจะเป็นคุณหนูที่หายตัวไป
ถ้าลูกฉันยังไม่หายไปอายุก็น่าจะพอๆกับ yeeyee เลย